สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 อบต.บางโปร่งร่วมกับวัดบางโปร่งจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่สืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 ที่สนามการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่วัดบางโปร่งตำบลบางโปร่งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปร่งร่วมกับวัดบางโปร่งจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 กิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 15,000 บาทระหว่างวันที่ 15-17 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีพลตำรวจตรีวสันต์บุญเจริญอดีตผู้บังคับการอกสทศ.คุณพนิดามงคลสวัสดิ์สส.สมุทรปราการนายอนุศักดิ์พรหมโพรองประธานสภาอบต.บางโปร่งร่วมเป็นประธานยิงลูกสะบ้าชนไก่เปิดการแข่งขันโดยมีนายเสน่ห์กรุดผู้แห่งวัดบางโปร่งเจ้าของบริษัทห้างร้านฝ่ายจัดการแข่งขันประชาชนชาวชุมชนตำบลบางโปร่งเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น3ประเภทได้แก่สะบ้าชนไก่ประเภทเดี่ยวสะบ้าชนไก่ประเภทคู่และสะบ้าชนไก่ประเภทเด็กมีจำนวนลูกสะบ้าให้คนละ20ลูกไก่5ตัวผู้แข่งขันฝ่ายใดสามารถล้มไก่ได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและกรณีล้มไก่ได้ทั้ง5ตัวจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปสำหรับชาวชุมชนตำบลบางโปร่งได้พยายามอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่นี้ไว้ซึ่งเป็นการละเล่นที่สืบต่อกันมาเกือบ100ปีแล้วถือเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีโดยการศึกษาการเล่นสะบ้าชนไก่มาจากบรรพบุรุษซึ่งเป็นกีฬาที่สร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนสร้างความสนุกสนานในงานประเพณีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ใช้ศาลาอเนกประสงค์ของวัดบางโปรงแห่งนี้เสร้างเป็นสนามที่ออกแบบง่าย ซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นของชาวบ้าน และมีกองเชียร์ทุกเพศทุกวัยต่างสนุกสนานไปกับการละเล่นสะบ้าชนไก่ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาตลอดทั้งการแข่งขัน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพุทธิสารโสภิต เกษมพุทธิสาโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าอาวาสวัดบางโปรง พระเวาพระสาโรธธีระพุทโธ เลขานุการเจ้าอาวาสวัดบางโปรง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
เป็นบิดาพบกับคุณอนุศักดิ์ พรหมโพ คู่ที่ 15 คุณอำพลรักษา 8 คุณวรนนท์อ่อนน้อมพบกับคุณณัฐชัย
สวัสดีครับ ผมอนุศักดิ์ พรหมโพ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงนะครับ วันนี้นะครับ ที่วัดบางโปรงของเรานะครับ ได้จัดการแข่งขัน กีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณี แล้วก็อนุรักษ์ กีฬาพื้นบ้านของไทยเรานะครับ ซึ่งตำบลบางโปรงกีฬาสะบ้าชนไก่ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ เรา เล่นกันมาประมาณ 100 กว่าปีนะครับ ตามที่ได้สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูวุฒิสารโสภิต เจ้าอาวาสวัดบางโปรง พระอนุสรณ์พรหมโพนะครับ พระตัว พระสาโรจน์นิ่มเนียม หลวงพี่เหว่าครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการแข่งขัน อบต.บางโปรง แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ บริษัทห้างร้านที่ร่วมให้การสนับสนุนในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ในครั้งนี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เราจะอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ไว้นะครับ เพื่อให้ลูกหลานเราได้ดู เราจะจัดกันปีละหนึ่งครั้งนะครับ คือช่วงประเพณีสงกรานต์ วันที่ 15 ถึง 17 นะครับ เราจะมีการชิงชนะเลิศนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาชมมาเชียร์กีฬาพื้นบ้านของเรากันนะครับ ขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089-889-2654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน